ที่ตำบลแคนน้อยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะกับคุณมนัชยากองธรรมค่ะสวัสดีค่ะคุณมนัชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำยังไงครับที่ที่ยโสธร แคนน้อยเนี่ยฮะ
ค่ะ ที่ที่แคนน้อยนี่ต้องต้องเรียนให้ทราบว่าเราเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นจริงๆปีห้าสิบนี่เราเริ่มต้นที่ บุญบั้งไฟเลยนะคะ
โอ้
อ๋อโอ้โ
ค่ะงานใหญ่
ก็
ห
เลยค่ะ
ค่ะก็เท่าที่ทราบว่าบุญบั้งไฟของยโสธรนี่ถ้าการดื่มเหล้านี่ก็มโหฬารมาก
ใช่ครับ
อืม
ใครๆก็ทราบนะคะแต่ว่าทำไมเราถึงอาจหาญจะทำเรื่องนี้เราคงไม่บังอาจที่จะทำเรื่องลดเรื่องเรื่องปลอดเหล้านะคะแต่ว่าเราต้องการที่จะสร้างกระแสให้มันให้มันลดลงบ้างนะคะ
อืม ครับ
อืม
ตอนนั้นเราทำปีห้าสิบนี้เราทำที่หมู่บ้านเล็กๆก่อนนะคะ
ฮะ
อยู่ที่บ้านหนองเลิงตำบลแคนน้อยร่วมกับ ร่วมกับ บ้านแคนน้อยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เราทำเรื่องนี้เลยเราทำโครงการเรื่องลดเหล้าบุญบั้งไฟนะคะ
ฮะ
ตอนนั้นโดยก็เราทำประชาคมนะคะทำประชาคมแล้วก็ เราเราทำ เอ ไอ ซี นะคะในหมู่บ้านว่าเราน่าจะเราน่าจะทำยังไงบ้างเพื่อให้งานนี้บุญบั้งไฟเราเป็นงานประเพณีที่งดงามนะคะ
ทำอะไรซี ซี นะฮะ
เอ ไอซี
เอ ไอซี
เอ ไอ ซี คืออะไรฮะ
ค่ะก็การทำการประชุมแบบมีส่วนร่วมให้ทุกคน
อ๋
อืม
แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ
อครับเหมือนกับประชาคมของที่สองหมู่บ้านนี้ที่ว่านี้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าเราน่าจะทำอะไรบ้างตอนนั้นก็เขาก็ทำได้น่ารักมากก็คือเขาทำว่าเออเขามีชั่วโมงปลอดเหล้านะเขากำหนด
ครับ
อืม
ให้เวลา อ่า อ่าสิบเอ็ดโมง ถึงบ่ายถึงบ่ายโมงนะคะเป็นชั่วโมงปลอดเหล้า
ครับ อ๋อ
ก็คือทั้งหมู่บ้านเนี่ยชั่วโมงนี้ไม่มีการดื่มเหล้าไม่มีการขายเหล้า
ไม่ถึงไม่ถึงทุกวันหรือเฉพาะงานบุญ
เฉพาะบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
อ่าเป็น
อืม
บุญบั้งไฟช่วงนี้สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงจะไม่มีเหล้า
ชั่วโมง ไม่มีเหล้าค่ะ
เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน
ค่ะเล็กๆก่อน้
โอ ครับ
ต่อมาเราก็มีกิจกรรมนั้นนอกจากชั่วโมงปลอดเหล้าก็มีชั่วโมงเหล้าแพงนะ
อื
อื
คะชั่วโมง
ม
ม
เหล้าแพงนี้เราจะขายอ่าเป็นสองเท่า
โอ
ของราคาของราคาขายอยู่แล้วนะคะ
้
ครับ
อ่าชั่วโมงเหล้าแพงชั่วโมงเหล้าแพงนี่ก็จะอ่าช่วงที่อ่าเราทำเราทำการแห่นะคะถ้าขายถ้าใครขาย
ครับ
อืม
เราก็จะมีข้อตกลงร่วมกันว่ามีข้อตกลงอะไรบ้างต้องถ้าใครฝ่าฝืนเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีทั้งหมดเนี่ยมีก็มีคุ้มบ้านเราจะเป็นคุ้มๆใช่ไหมคะตามบ้านนอกเนี่ยก็จะมีอาสาสมัครว่าคุ้มไหนจะสามารถเป็นคุ้มปลอดเหล้า
อืม ค่ะ อืม
นะคะก็จะมีอาสาสมัครสองคุ้มเป็นคุ้มปลอดเหล้า
ค่ะ
คือคุ้มนั้นตลอดบุญบั้งไฟจะไม่มีเหล้าเลยจะไม่ให้ทานเหล้าในคุ้มเขาเลย
ค่ะ
ครับ
ในจำนวน
ตอน ตอนตอนไปชวนทำนี่มีเสียงค้านบ้างไหมคะ
มีค่ะก็มี ก็มีเสียงค้าน
อ่า
แต่เราใช้ข้อตกลงร่วมของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็สามารถผ่านตรงนั้นได้แล้วก็มีปัญหาว่าถ้าลูกอยู่กรุงเทพทำยังไงนะคะ
อืม
ก็เขาใช้วิธีตกลงกันว่าก็โทรศัพท์ไปบอกลูกว่าตอนนี้เทศกาลบุญบั้งไฟของเขานะ
อืม
ต้องเป็นเทศกาลลดเหล้านะคะ
อืม
อ๋อ
ก็เราก็จะทำเรื่องของถนนปลอดเหล้าด้วยนะคะ
อืม
ถนนเส้นนี้ในหมู่บ้านเนี่ยปลอดเหล้านะตลอดงานเนี่ยห้ามห้ามใครกินเหล้าหรือขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนั้นถ้าเมาเหล้านะคะ
อืมอืม
อืม
ถ้ากินเหล้าไปนะคะก็จะมีคณะกรรมการปิดหัวปิดท้ายสำหรับตรวจ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็ผลสรุปของงานเราในปีห้าสิบเนี่ยเราก็คิดว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะเพื่อขยายผลมาสู่บ้านอื่นในปีนี้ของของตำบลแคนน้อยเองนะคะมีบุญบั้งไฟเนี่ยที่ที่ที่ใหญ่ที่สุดในตำบลก็คือที่บ้านแคนน้อยเองที่
ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะทำกิจกรรมเรื่องนี้นะคะเป็นการลดเหล้าปีที่แล้วเราเราทำกิจกรรมชวนพ่อเลิกเหล้าบุญบั้งไฟด้วย
อืม ครับ
โดยจุดเด่นของงานเลิกเหล้าของแคนน้อยเนี่ยจะใช้ ชมรม To be number one นะคะซึ่งเขาเป็นส่วนได้เสียในการที่การเพิ่มน้ำดื่มหน้าใหม่นะคะที่จะทำเรื่องนี้
อืม
อืม
นอกจากเราทำบุญบั้งไฟเสร็จเราเราเห็นแล้วล่ะว่ามันเกิดประโยชน์ยังไงโดยเฉพาะที่ฉันเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะเป็นหัวหน้าสถานีอนามัยอยู่ที่บ้านแคนน้อยนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็จะมองให้ให้เขามองเรื่องสุขภาพด้วย ก็คืนคืนข้อมูลสู่สังคมสู่เขาไปว่าเนี่ยถ้าเขาเสียชีวิตทั้งหมดนะในปีสองปีที่ผ่านมามีโรคอะไรบ้างที่ทำให้ประชาชนเสียชีวิต
ครับ
อืม
มากที่สุดก็คือการเป็นมะเร็งนะคะ น้อยมากที่จะเสียชีวิตแม้ว่าอายุเยอะขึ้นแต่ก็นอกจากเป็นผู้สูงอายุหรือว่าชราที่เสียชีวิตแล้วเขาจะมีโรคแถมไปด้วยคือส่วนมากจะเป็นมะเร็งนะคะ
อืม
ก็จะมองให้เขาเห็นมะเร็งพวกนี้มาจากไหนตับมาจากไหนมะเร็งตับนี่มาจากไหนถ้าปอดมาจากไหนบุหรี่นะสุรานะ
อืม
เราจะทำเรื่องบุหรี่ควบคู่กันไปด้วยในในของตำบลแคนน้อย
อืม ครับ
พอปีต่อมาในปีนี้เราทำในปีห้าหนึ่งเนี่ยเราทำเรื่องของ อ่างานศพปลอดเหล้านะคะ
อ๋อ
อืม
งานศพปลอดเหล้านี้เราทำถึงตอนนี้เนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยงานศพปลอดเหล้าเราผ่านประชาคมตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เราทำประชาคมเพราะว่าเราเริ่มต้นจากบุญบั้งไฟไว้ค่อนข้างจะดีแล้วนะคะ
ครับ
อืม
เราทำงานศพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในปีห้าสองเราขยับมาเป็นเรื่องของบุญประเพณีนะคะห้าสองห้าสามเรื่องของบุญประเพณีปลอดเหล้าทั้งหมด
อืม อืม ครับครับ
ก็จะมีบุญกฐินอ่าเหมือนเหมือนของของพี่ๆทุกคนนะคะ
ครับ
บุญกฐินอัฐะนะคะแล้วก็งานบวชนะคะ
ครับ
แต่ที่เรายังยังให้เขาได้อยู่ก็คือเหลือเรื่องของงานแต่งงานนะคะ
ครับครับ
อืม
งานแต่งงานเพราะว่าตอนที่ทำประชาคมร่วมกันทั้งหมู่บ้านทั้งปราชญ์ชาวบ้านเพราะว่าแคนน้อยมีจุดเด่นที่ปราชญ์ชาวบ้านถ้าปราชญ์ชาวบ้านพูดขึ้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งหรือหรือว่าเด็กๆก็จะเชื่อนะคะ
ครับ
อืม
เราก็จะมีจุดแข็งอยู่ตรงนี้คือเรื่องของปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
ก็บอกว่าเอาเอาอย่างนี้ละกันเหลือเหลือเหลืองานแต่งให้เขาหน่อยนะคะ
<laughs> ครับ
เห <laughs> ลืองานแต่งให้เขาหน่อยละกันเพราะว่ามันเป็นงานที่เขา
ครับ
คิดว่าเป็นงานที่เป็นความโชคดีของเขา
อืม
ก็ส่วนงานอื่นๆอย่างเช่นงานบุญประเพณีอย่างอย่างที่ผ่านมานี้เราทำงานสงกรานต์นะคะร่วมกับให้ชมรม To be number one ของเราวันนี้เด็กๆก็มาด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ให้เขา ให้เขาเป็นแกนนำในเรื่องการรณรงค์ลดเหล้านะคะซึ่งเราก็ทำได้ผลดีมากนะคะ
อืม
ครับ
ในในในเรื่องของ สงกรานต์เราจะชูในเรื่องของ
อืม
วัฒนธรรมที่ดีงาม
อืม
ครับ
ประเพณีที่ดีงามว่าจากโบราณกาลเป็นยังไงนะคะเราไปศึกษาเรื่องนี้มากับปราชญ์ชาวบ้านนะคะเพราะว่าเรามีเวทีเรียนรู้เรื่องพวกนี้ร่วมกันเรื่องของการค้นหาสืบค้นคุณค่าของงานประเพณีต่างๆว่าจริงๆแล้วบุญบั้งไฟคืออะไร
อืม
อืม
สงกรานต์คืออะไรพวกนี้นะคะทำให้
ครับ
ตอนนี้แค่น้อยเนี่ยงานบวชเนี่ยก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บุญกฐินอัฐาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็งานศพนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สิ้นปีเราก็คืนข้อมูลให้เขาว่า งานศพของเราเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดห้าสิบงานนะเราประหยัดเงินไป อย่างน้อยเนี่ยตามตามที่เรา record หรือว่ารวบรวมข้อมูลเนี่ย
อืม
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่งานละ สามหมื่น บาทนะคะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วเขาประหยัดเงินค่ะห้าสิบงานนะคะเขาจะประหยัดเงินไป
ห้าสิบงาน อืม เป็นแสน
ค่ะไปได้หลายแสนนะคะ
อืม
ไปได้ อ่าอ่าไปได้ล้านกว่าเพราะว่าช่วงแรกเราให้เขาไปที่เรารอบแรกเนี่ยเราเราประเมินที่สามอ่าสามสิบงานแล้วก็ไปสามแสนกว่าห้าสิบงานก็เป็นล้านแล้วนะคะ
อ๋อ ครับผม
อืม
ทีนี้ก็ก็ทำให้เขารู้ว่าเออเงินพวกนี้อยู่ไหนนะคะเงินพวกนี้ก็เป็นเงินที่อยู่ในชุมชนเขาไม่ได้มีใครเอาไปทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ ฮะ อืมอืม ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าร้านค้าในชุมชนเขาภูมิใจไหมที่ได้ตรงนี้ถ้าถ้าเขาคิดว่า ร้านค้าชุมชนเขากำไรแต่ละปีจากเหล้า
ครับ
อืม
แต่ว่าเงินที่ได้กำไรที่เขาเอาไปใช้สอยถ้ามันเกิดจากความการเจ็บป่วยของประชา เพื่อนเขาการบาดเจ็บของลูกๆเขามันคุ้มค่าไหมสำหรับกำไรกำไรนี้กำไรอาจจะน้อยลงหน่อยในเรื่องเหล้า
ครับ ฮะ
แต่ว่าคุณมีความสุขมากขึ้นแค่นี้ ชุมชนเราพอใจไหมก็ถือว่าชุมชนเรา
โอ้
พอใจมากค่ะ
ครับครับแหมยอดเยี่ยมเลยนะครับต้องขอบคุณพี่บำรุงที่ได้ประสานงานแต่ละท่านก็จะมีประสบการณ์ที่หลากหลายเลยนะครับการเริ่มต้นแรงต่างเนี่ยที่มีมุมมุมที่แตกต่างกันในใส่เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ
อืม ค่ะ